กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ เอิ้นคำดูคำ แม่ครับเอิ้นดู <laughs> เอิ้นคำไหม ฮะ เอิ้นคำเด้อเอิ้นคำไหม คำ บรรยากาศยามเช้าๆป้าลุงเอ้ย น้องไอคิวเส้นเก่าเส้นเคยงานไปกัดยังตึกน้ำนะเบิ้ง หาพี่ลุงมาพี่ กำลังเฮียนจับจับนั่นจับนี่ ฮะ มาเด้อมาเด้อ คำเอินดู คำ คำ จ้าอี จ้าอีจ้าอี คิวขี้ดื้อ คิวขี้ดื้อ คิวขี้ไล่ ที่ไหนอาบน้ำได้นี่ ว่าสิลงวัดเพราะว่าข้าลงไปตัก <laughs> ตักเขาไปซีเลยลงบ่ทันก็เลยบ่ได้พาคิวลงซ้ำ นั่นเด้ ไปตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย ลิ้นไปแถวนี้แหละเมื่อยอูบนะปวดแขน ดื้ออะไรเอาบ่ไหว หึ ดื้อ ฮันดีฮันดีเบิ้งแม่ปีนให้เบิ้งเบิ้ง ให้ปีนให้มาปีนให้มา หยุดหยุด เห็นแต่มันจังบ่ไหลลูกมันทำจังบ่เมื่อยคาดน้ำมัน เป้า เมา เอ๊ ผมคิ้วก็ยาวแล้ว ยังบ่ได้พาไปตัดสับ เอาทรงอะไรดี ให้พ่อลุงบอกทรงมาเด้อทรงแบบใดทรงแบบตัดให้เด็กน้อยนะ คิวเอาทรงแบบใด นักเรียนไทยบ่ฮะ บ่ลูก เอาทรงนักเรียนไทยบ่หรือนักเรียนอนุบาล <laughs> ดื้อดื้อเลยนะเบิดมื้อเบิดเว้น นอนยาก คนกำลังมักลิ้น ไปหาเสือปะไปหาเสือปะ ปะไปโอ้ย หาเสือปะ จ๊ะอี คิว คุณสับ คุณสับเอ้ย คุณสับเอ้ย คุณสับเอ้ยมาเด้อมาเด้อ จ้าเอ๋ จ้าอีจ้าอี อันนี้อันนี้ ไปเด้อบายบาย บาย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  เฮ้ย ฮันดีฮันดี ฮันดี <laughs> ไปเด้อไปผลิตนั่น ไอเสือปะ ผลิตไอเสือปะไปเด้อ ไปเด้อพอเพิ่นเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นเมื่อจังไสสิไปหาหมอมื้ออื่นนี่บ่หรือแนวใด พอไอ้คิวมาบ้าน เป็นออดๆแอดๆพอเช้าจักเทื่อโอ้เวรกรรมเนาะจักสิเฮ็ดแนวใด ถือมาไผถือมาแนวนั้นแนวนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดเนาะ ถือมาต่างกันพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็มีคนมาขอข้าวอีกเพิ่นว่าก็ให้ไปอีกสองถ้วยจังไสเจ้าเก่าน่ะมาจัก โอ้น้องไหนก็ทำบุญแต่เช้าแท้เนาะ น้องนัดทำบุญแต่เช้าเลยคนมาขอข้าวเพิ่นน่ะ แต่เช้าๆตั้งแต่เพิ่นลงหนึ่งข้าว ช่วยเหลือกันไปนะพี่น้องเนาะ บางทีเฮาก็เคยลำบากเขาก็เคยลำบากคือกันก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ เฮาช่วยเหลือเพิ่นเพิ่นช่วยเหลือเฮาบางทีเฮาถือกันลำบากเพิ่นก็สิช่วยเหลือเฮาแบบสินะ บ่ถิ่มบ่ปากัน มีหยังก็ กินนำกันแบบแบ่งปันกันใช้กระจาย อบอบอบ <laughs> อบอบอบ <laughs> กบบ่ฮะ ไอ้กบเหรอ ล้างถ้วยพี่น้อง โอ้อ่างล้างถ้วยเพิ่นคักเลยเนาะ
สบายดีพี่น้องมือมือมือ
<laughs>
นั่นคือเอาคนเสื้อน้อยนอนแล้วก็ แล่นมา
แลนเห็ดแล้วเนาะ
แม่
แม่ลูกอ่อน เพิ่นก็แลนเห็ด
อ่างอะถ้าแน่แบบมันบ่เปื้อนบ่เปื้อไปแบบสุที่พะนะ
แม่นแม่น
มีนายจื้นกับน้องคำมาเฮ็ดบ่ได้
เราบ่เคยล้างแบบนี้นะเราเคยล้างแต่อยู่ซ่าน
เฮ็ดล่างไปเบิด เฮาก็แบบ
เห็นเอื้อยมา งามแท้
สวัสดีค่ะลูกมาลูกป้างามเลยล่ะ
ได้สุดงามแท้ คิวตีเอื้อย ไปเลยลงวัดไม่ใหญ่เด้ใช่ไหม ใช่ไม่ใหญ่เด้
แม่อยู่วัด
ไม่ใหญ่อยู่วัดโอ้ แล้วขึ้นมากับไผซะ
มาจากไหน
ขึ้นมากับพ่อใหญ่ ไอคิวกับพ่อ คิวก็มาหลินน้ำฝนตกพี่น้องเอ้ยอุ้ยว่าสิตากผ้าก็บ่ได้ตากซ้ำ บ่ได้จักมื้อ ว่าสิตากผ้าก็บ่ได้จักมื้อเลยเนาะจะมีเวลาเนาะ
แม่นมันแบบตกกระดอกกระเดี่ยคน
แม่นอบอ้าวอยู่ ไอคิวมาอีกแล้ว ได้ยังมาให้นี่เฮ้อ
พี่น้อง
ป้าก็ถือลายธงเถอะ เงินบ่กระเป๋าเงินบ่
เป่าเกือบ
<laughs> อ้ายตายเลยกระเป๋าเกิดมาซานคิดว่าแบกเงินมาให้ซะดอก
อย่ามาดูมันปน
ให้ใส่ปลาดุกนะ
นั่งถ่ายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงยังบ่เห็นบ่อนจักโต
อ่ะมันเป็นทำไมเบิร์ด
เขาอยู่พักโต๊ะ เขามาดูดน้ำออกจากเอาได้
อุ้ยว่าเอาได้กันเลย
มันหลักหลีมันเคยตักแล้วมันฉลาดแล้ว แต่ก็เอาเกลือบอนที่เซลเกลือมันเห็นมัน
สลัดเลย บริบรุกจักโต หมากอันมันแก่แล้วเว้ย
อ๋อยังไง
ยังอ่อนอยู่
เก๋ไปตึง ยังอ่อนอยู่ยังอ่อน
เพิ่นมักเล่นไม้โอ้พ่อใหญ่จอยมักแท้ๆอะไรนี่นะ ของมักพ่อใหญ่จอยแล้วมักเล่นไม้นี่
กินลายเลย
พอเนยคักมาแต่สีขาว
ดูแล้วต่อ ดูต่อแล้ว
ยังแล้ว บ่ได้จุบ่ซ้ำ
สู้บ่
บ่มีปัญญาได้กินมันดอก
มันสู้มันขึ้นมาได้ขึ้นก็หมายมันเก่ง ก็หมายตามคือได้ยุ่งลายลาย
แม่น บ่มันบ่มีตะปูทะเลมันเป็นกกใหญ่ๆลำยาวคนเลย
ต้นคือกุกม่วงได้เยอะเลย
ว้ายข่อยจูดเองนะคะเป็นนั่น
ม่วง มันสู้มันขึ้นมาได้ยากมันสู้ มันมีน้ำจับ
พอไอ้คิวมายังนอนนี่เนาะ
เกี่ยวอะไรที่
มาหาลูกชายบ่
มาจูต่อ
เอา มาจูดต่อสิจูดกลางเว้นนี่
ยังเว้นก็เป็นไง
มันขึ้นพลเลยนี่
ขึ้นวินหู
โอ้ขึ้นเว้นหุ่ง
คือกลางเว้นจังเว้นหู
กินข้าวแล้วบ่เรื่องอะไรไปแม่เข็นกินข้าว
มันเป็นสิกินกาแฟ
ไปแม่เข็นไปกิน
กันฟรี
<laughs> ทันละเพลงไปเบิ่งดูลูกชายนะ
9 โมง ก็บอก
อยู่ในเฮือนบ่ หายว่ากว่ากลูกชายกันนะไป บรรยากาศกับพี่น้องเอ้ยครึมๆมื้อนี้นะ ป้าพายุสิมาอีกแล้วนะปะลุงเอ้ย ทางกับเปื้อนแห้งอะไรเลยนี่ ฝนตกมาคือว่าทางแดงเนาะมันก็เป็นเปื้อนปกติแหละธรรมดาของอันมันเป็นทางแดงไงมันบ่แม่นทางยาง แต่ยังมาให้ลูกชายนี่ฮะ
ทงยา
โอ้ยยา
อยากกิน นี่คือ
เกิบให้ไอคิวบ้านนี่นะ โอ้เบาเนาะ
มาเก่าๆนะ
ซื้ออีบิ๊กซี่นะ บิ๊กซี่มุกดาหาร
สิพอดีหรือเปล่าใส่ลองเบิ่ง ใส่ตอนรับแล้วใส่ตอนนอนแล้ว
ปะไปใส่ลังเบิงปะ
ใส่ลง
กำลังรับมึงได้นี่ไปโลดมันบ่ฮู้เมื่อดอกอยู่ตอนนี้เพิ่นกำลังสิใส่เกิบให้ลูกเพิ่น
อะไรวะ
มาเกิดอ้วนเบิดสองท่า
ขาตุ๋ย
นะใส่เกิบให้ลูกเพิ่นพี่น้องพอดีอยู่บ่อะไรอะไรตื่นมาว่าสิดึงออกไปซะ ตื่นมาขอยันดึงออกเบิดเด้ พอดีตีนอยู่ พอดีเนาะ ไอคิวนอนตอนนี้ปะลุง
โอ้ยอยู่ดีพอดีเลย
พอดีอยู่ดอกทางหน้ายังมันหัวโปรตีนยังบ่ได้คุ้ม
นี่ว่าบ่ได้นะมันคุ้มข้างหลัง
ฮะ
คุ้มข้างล่างนี่ ข้างล่างกินข้าง
เบอร์ยังน่ะจะสึกมัน
ทดสอบ
พอดีแล้ว อย่างมั้ง
ใช่ไม่ได้บอก
ใส่ไว้นะเออใส่ไว้เลยใส่ก็ใส่ให้มาเสื้ออีก ไอคิวใส่บ่ได้ไง ให้ไอ้หนุ่มเสื้ออีก อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำสิได้ลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ พอไอคิวก็มาส่องเบิ่งลูกเพิ่น มาจับลูกเพิ่น
แรกของผม
จังไสคิดฮอดลูกบ่เลยนะใดบ่คิดฮอดบ่
คือตอนผมนะ
คิดฮอดลูกอยู่บ่นี่
ที่เขาอะไร เป็นของเราของบาท มาเลย
<laughs> ไปสิไปคิดฮอดลูกเจ้าของบ่นะยันว่าให้เนาะ
ว่าเอายาคือไม่กิน